ครับท่านผู้ชมครับกลับมาในช่วงที่ 3 ของรวยได้รวยดีคู่ซี้คู่รวยในช่วงนี้สนับสนุนโดย
ปุ๋ยอินทรีย์เม็ดแท้ตราสดชื่นปุ๋ยอินทรีย์แท้100%ค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับกลับมาในช่วงนี้เราจะมาพบกับผู้นำนะฮะทำให้ชีวิตของคุณการนั้นเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างไรไปรู้จักกับเขาเลยนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสัดี
บ
ับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในวงการเขาเรียกกันว่าป๋าเบิร์ด
ครับ
ค่ะ
ป๋าเบิร์ดนี่เพลงใช่เบิร์ดธงชัยไหมฮะ
เบิร์ดเบิร์ด
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ฮะ
เบิร์ดเบิร์ดเฉย
เบิร์ดเบิร์ดเฉยๆนะครับพี่เบิร์ดชื่อจริงว่า
ๆสันเพชรธรรมประเสริฐครับ
ครับผมอะไรนะ
สันเพชรธรรมประเสริฐครับผม
นามสกุล ทำประเสริฐคุ้นๆนามสกุลยังไงไหมครับผม
นามสกุลคนรวยค่ะ
เรามารู้จักบริษัทซันชายได้ยังไงครับพี่เบิร์ด
ก็เพราะคู่ซี้ครับ
คู่ซี้เนี่ยนะ
ครับจริงๆแล้วน่ะ
เปิดใจ
อยู่มาตั้ง5 ปีแล้วครับ
ครับ
ครับ
แต่
ก็มาวันนี้ก็อยากจะจริงๆเราอยากจะให้เกษตรกรของเราเนี่ย
ครับ
มีรายได้มีผลผลิตเพิ่มขึ้น
โอ
ครับ นี่แหละครับคือจุดประสงค์
้
ที่ออกมาสัมผัสแล้วก็ออกมา อยากให้ชาวนาเขารู้
เปลี่ยนรู้และเปลี่ยนแปลง
ว่า เปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับผลผลิตเพิ่มลดต้นทุนนี่แหละครับ
นี่นะ
คือตั้งใจมาก
คือ
คือ
เลย
พูดง่ายๆว่าอยากช่วยเกษตรกรให้ได้ลืมตาอ้าปากบางคนบอกว่ายิ่งทำก็ยิ่งเป็นหนี้ยิ่งทำยิ่งเป็นหนี้เอ๊ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นทำไมไม่ลองพลิกหรือว่าลองมาสนใจหรือว่าลองมา
ค่ะ
ใช้ของเราดูบ้างเพื่อชีวิตจะเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเห็นว่าเปลี่ยนแปลงมาเยอะแล้วนี่
ครับ ครับไม่ว่าจะเป็นด้านความเป็นอยู่
นะ ครับผม
ครับแล้วก็ ชีวิตของเราก็อิสระขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อิสระครอบครัวก็มีความสุขมากขึ้น
ครับ
นะครับเรื่องของลูกหลานก็ได้มีโอกาสได้เรียนกันได้สูงขึ้น
ครับ
ใช่
อันนี้ดีนะ
หลังจากที่ ครอบครัวเราได้สัมผัสกับสินค้าสตาร์ซันชัย
ครับ
ครับ
ทุกๆตัวเลยที่บริษัทนำเข้ามา
วันนี้
ครับ
ค่ะ
เปิดใจเรื่องนาข้าวให้ฟังสักนิดได้ไหมครับว่าเป็นอย่างไรครับเอาไปใช้กับนาข้าว
อย่างเรื่องนาข้าวเนี่ยครับปกติเนี่ยชาวนาเนี่ยอย่างปีนี้ผลผลิตต่ำนะครับ ปีหน้าเนี่ยเขาจะเล็งเลยนะครับว่าฉันจะต้องเพิ่มปุ๋ยละ
ว่า โอ้
ในที่สุดค่าใช้จ่ายก็ต้องเพิ่มใช่ไหมครับ
เพิ่มขึ้นไปอีกโอ้โหเพิ่มเยอะเลย
ใช่ครับค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ผลสุดท้ายก็ต้องติดหนี้ ติดสินขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาภาระก็ต้องเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
ทีนี้ผมก็อยากจะให้ชาวนาของเราเนี่ย
ครับ
หันมาลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตอย่างแท้จริงเลยนะครับ
ครับ
โดยลองมาเปิดใจ
เปิดใจดูกับสตาร์ซันชัยของเราคู่ซี้เนี่ย
ใช้ คู่ซี้ของเราเนี่ยครับ
ตอนนี้ไม่ใช่มีคู่ซี้อย่างเดียวนะมีข้างหลังมีซีขึ้นมาเพิ่มอีกนะครับเนี่ย
นะฮะ ใช่ครับ ซันฮีโร่นะครับสารปรับปรุงดิน
น้องใหม่ใหญ่กว่า น้องใหม่ใหญ่กว่า
สารปรับปรุงดิน
ครับ ครับ
ครับ
เร็วแรงและกันนานด้วยครับ
เคยเจอแบบเคสหนักๆที่เราไปช่วยเหลือเขาแบบไหนบ้างครับเรื่องนาข้าว
เคสหนักๆนะครับอย่างสมมติว่าข้าว9 ไร่เนี่ยปกติเขาทำมาเนี่ย จะได้ทุกปีทุกปีแค่ อย่างมากก็3 ตันอะไรประมาณนี้
โอ้โห
3 ตันคือ 3ครับ
9 ไร่ 9 ไร่ได้3 ตันก็เท่าว่าหายไป6 ไร่เลยนะน่ะ
ก็ 3,000 กิโลเนี่ยฮะ
โอ้โหหายไปเยอะมากเลยอ่ะ
ครับ ก็ไป พี่ลองใช้ซันฮีโร่ดูมั่งสิ
เออ
เขาก็ยังไม่เชื่อเท่าไหร่นะครับ
ไม่เชื่อเนอะโอ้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 
ก็ลองเปิดใจดูนะครับไม่เสียหายหรอก
ครับ ครับผม
ครับ
ก็เปิดใจไปเลย
ครับเพราะเรามั่นใจของเรา
ครับ
ค่ะ
เพราะอย่างด้านสุขภาพเนี่ยมันคือดีแล้วอ่ะ
ฮะ ก็ตอบโจทย์อยู่แล้วนะฮะ
มั่นใจสุดยอดแล้วอ่ะ
อ่า
ตอบโจทย์อยู่แล้ว
นะครับ
นะครับ
แล้วด้านการเกษตรของเราก็ต้อง 100% แน่นอนเรามั่นใจเอาลองใช้ดูครับ
อ่า อ่ะพอไปใช้แล้วเปิดใจใช้9 ไร่
ครับ ปีแรกเลยนะครับ
ปีแรก
ที่ผ่านมานี่แหละครับ
ครับ
ปรากฏว่าได้ 9,000 กิโล ครับ9 ไร่
จาก 3,000 เป็น 9,000 ก็คือได้
ได้เพิ่มขึ้นมา
100ถังต่อ1ไร่เลย
ครับ ครับแค
เห็นไหม่
ใช้คู่ซีอย่างเดียวนะครับ
ครับ
คู่ซีฉีด
ค่ะ
ฉีดอย่างเดียวอัตราส่วนยังไงครับนาข้าว
ครับ ก็ 20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ
เพราะว่าเขาใช้9นาเขา9ไร่เนี่ยคู่ซี้ของเราเนี่ยคู่เนี้ยฉีดได้10ไร่ก็เท่ากับว่า
ครับ ใช้3 ชุดเอง
ฉีดได้1ครั้ง
ครับ
3 ชุดเองเหรอ
ใช้ 3
เขาก็
ค่ะ
ชุด
ใช้3ชุดก็ฉีดได้ 3ครั้ง
โอ
ครับ
้
สรุปแล้ว9ไร่ใช้3ชุด
แค่นั้นเอง
ฉีด3ครั้ง
ครับ
แล้วเขาได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นอีก
เพิ่มขึ้นมา
อีก
6 ตัน
อ่าฮะ
6 ตันเลยอ่ะ
ครับ
โอ้โหสุดยอดไหมคะ
คุ้มไหมครับเนี่ยเขาดีใจเลยยกนาให้เลยใช่ไหมครับ
ก็คุ้มเลยครับ <laughs> เขาบอกว่าปีนี้จะของเราเต็มๆเลย
อ่
เต็มเลย
ใช่ครับปีฤดูจะถึงเนี่ยฮะ
า
แล้วคุยเรื่องธุรกิจสักนิดนึงครับว่าธุรกิจมันพอไปทำแล้วเนี่ยเรามีโอกาสยังไงถ้าสมัครเป็นสมาชิกอะครับ
เพราะว่า ก็ธุรกิจตรงนี้นะครับที่ผ่านมา5 ปีเนี่ยสตาร์ซันชัยให้จริงครับ
ให้จริงจ่ายจริง
จ่ายจริงมากๆเลยนะครับธุรกิจจะเริ่มจาก ผลิตภัณฑ์ของเราโดยอัตโนมัติเลยนะครับ
อืม ครับ
ผมก็เป็นเกษตรกรท่านหนึ่งนะครับ
ครับผม
ก็ไม่ใช่นักธุรกิจที่เก่งมาจากไหนนะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ฮะแต่ตอนนี้เก่งแล้วผมเห็นแล้วเก่งนะฮะเก่ง
ครับ สินค้าจะพาเราไปเองฮะ
คุยไม่เก่งฮะแต่ขายเก่งมากเลยเชื่อ
<laughs> ครับครับอย่างไม่ว่าจะเป็นชาวไร่ชาวนานะครับ
ครับ
นอกเหนือจากทำนาแล้วเนี่ยครับเราก็สามารถที่จะนำ ผลิตภัณฑ์ที่ทรงคุณค่าเนี่ยฮะ
สุขภาพ อือฮึ
ไปบอกคนที่เรารักนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพหรือด้านการเกษตร
ครับ แล้วมีนู่นด้วยนะมีนู่นด้วยนะอย่าลืมนะเนี่ย
ครับแล้วก็ไค
ไคโตซานสัตว์
โตซานสัตว์เนี่ยฮะเพราะว่า
สำหรับหมูเห็ดเป็ดไก่เลยเนี่ย
ใช่ครับ เพราะว่าเกษตรกรไทยของเราเนี่ยจะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
ครับผม
นะครับนอกจากหน้านาแล้วก็มีเป็ดมีไก่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับผม
เป็นไรนาสวนผสมอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถใช้ได้ นะครับ
แล้วเห็นผลมาแล้วด้วย
เห็นผลครับใช้ดีบอกต่อ
โอ้
ก็ก่อเกิดรายได้เลย
ค่ะ
จริงนะ
ครับดีกว่า
เอาละ คุณการมั้งครับคุณการครับแหมยืนนั่งยิ้มยิ้มแก้มปีเลยเมื่อก่อนอ้วนอย่างนี้ไหมครับเนี่ย
<laughs> เมื่อก่อนนี่ก็ถือว่าเป็นยาย
เขาเรียกว่าอึม
อึม
ซิม
ไม่ใช่อ้วนนะเขาเรียกว่าอึม
เมื่อก่อนนี่ซิมนะมันผอมนะเดี๋ยวนี้อึมแล้วนะครับ
<laughs> ครับ
ค่ะ
ครอบครัวมีความสุขมากลองบอกธุรกิจอันสวยงามหน่อยครับว่าณเวลานี้เรามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับที่เห็น
นะ
ก็หนึ่งก็คือรายได้นะคะ แล้วก็คุณได้แน่ ๆ คือรวยสุขภาพ อันดับแรกจากสตาร์ซันชัย
ครับ
ครับ
รวยสุขภาพแล้วก็รวยเงิน
อืม
คือเขาเรียก รวยเรื่องทรัพย์สิน
อ๋
<chuckles> ครับ
<chuckles> คุณจะเป็นโรคถุงเงินโป่งพองโดยอัตโนมัติ
อ โอ้
ครับ
ถ้าคุณเข้ามาเปิดใจเข้ามาดูและเรื่องของบริษัทสตาร์ซันชาย
ครับ
ถึงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ครับ
ค่ะ
มีโรงพยาบาลรักษาไหมครับไอ้ถุงลมไอ้เรื่องอะไร
ไม่มีค่ะ
<chuckles>
อะไรนะ
ไม่มี <chuckles>
<laughs> เรื่องทรัพย์สมบัติพองอะไรเนี่ย
แล้วก็จะเพิ่มญาติพี่น้อง
ครับผม
ใช่
เพราะว่าพอเราทำธุรกิจสตาร์ซันชัยแล้วก็
อืม
เราได้บอกบุญได้ มีสมาชิกนะคะ
อืมครับ
ทุกคนจะเป็นเหมือนกับว่ายิ่งกว่าญาติพี่น้องอีกใช่ไหมคะเพราะว่าเราได้นำสิ่งดีๆไปบอกเขา
ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะเขารวยผลผลิตเขามีรายได้เพิ่มนะคะ
ครับ
ใช่ไหมคะไปทุกๆท้องที่บอกว่าไปที่ไหนก็แจกข้าวสารมาเต็มรถเลย
อืม
<chuckles>
นะ
ใช่
เอาจริง
ใช่ครับ
ค่ะจริง
เหรอครับตอนนี้มี
ไปที่ไหนก็สี
ใช่ครับ
ความสุขอย่างนั้น
ข้าวมาให้
มี
เลย
ครับ
ความสุข <chuckles>
ครับ
จากเมื่อก่อนนี้ข้าวสารกรอกหม้อใช่ไหมฮะอะไร
ไม่มีข้าวสาร
ใช่
ประมาณนี้เดี๋ยว
จะกรอกหม้อ
ถูกต้อง
นี้มีข้าวสารแจกเขาแล้วท้ายรถ
<chuckles> ใช่ครับ
ใช่
โอ้
ค่ะ
อืม
สาธุขอให้บุญกุศลตรงนี้จงส่งเสริมให้ธุรกิจของเรานี้ส่ง
อือฮึ
ใช่
เสริมไปได้ไกลๆเลยเนาะเ
ใช่
ฮะ
ห็นบอกว่าลูกเต้าก็ไม่ต้องไปเป็น
ใช่ค่ะ
เบี้ยเป็นเบ้ใครแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ต้องทำงานโรงงานฮะก็มาอยู่กับสตาร์ซันชัย
อยู่ แล้วเขามีรายได้
ครับ หลักหมื่นเลยครับ
คุณการครับช่วยบอกนิดนึงนะครับว่าของเรานั้น มีอะไรเสริมทำให้ทุกท่านได้โอกาสตัดสินใจได้เร็วขึ้นนะครับ
ก็คืออันดับแรกก็คือเราจะเพิ่มอย่างสมมุติว่าคู่ซี้เนี่ยคือเพิ่มผลผลิต
อืม
ให้กับชาวไร่ชาวนานะคะ
ครับ
แล้วในเมื่อคุณเพิ่มผลผลิตแล้วได้ผลผลิตเยอะแล้ว
ครับ อย่าลืมหันมาดู
สุขภาพ ใช่
นะคะเพราะว่า
สุขภาพตัวเอง
สุขภาพเนี่ย
เกษตรกรจะอยู่กับสารเคมีมาตลอดชีวิต
ถูกต้องค่ะ
ต้องนี่อะไรฮะ
นะคะ
ซันแบรนด์
ซันแบรนด์
วันนี้ทุกลูกค้าทุกรายที่โทรเข้ามาจะบอกว่าขอล้างสารพิษ
อ๋
ใช่ค่ะ
เนี่ยนะคะ
อไม่ยากครับไปหาศรีถนนชัยครับตับไส้ออกมาล้างให้หมดเลย
นะคะ
แต่
ทุกคนอย่าลืมว่าทุกคนต้องดีท็อกล้างลำไส้เพราะว่าเราอยู่ด้วยต้องมีการล้างลำไส้นี่นะคะ
อื
นะคะ
ม
หลายคนบอกว่าขอล้างสารพิษ
ครับผม
ครับ
อ้าวก่อนท่านจะทานอย่างอื่น
เนี่ย ต้องล้างสารพิษ
ต้อง
ล้างสารพิษในตัวของท่านนะครับที่
ใช่
ใช่
ท่านนั้นใช้สารเคมีมาหลายสิบปีแล้วอาจจะสะสมไปอนามัยที่ไรเจอทุกที
ครับ อาครับ
ใช่
นะครับ
แม้แต่ว่าคุณไม่ได้ใช้สารอย่างปุ้มเนี่ยไม่ได้ทำ
<chuckles>
อืม
การเกษตรปุ้มเป็นแม่ค้าขายของชำก็ยังมีปัญหาเรื่องสุขภาพ
ครับ อ่ะก็ล้างเลย
อะฮะ
ใช่เราก็ต้องล้างใช่ไหมคะ
ครับ
วันนี้เรา สูดอากาศเราก็เจอควันพิษใช่ไหมเราก็เจอ
ครับ
ครับ
มลภาวะเราก็ต้องมี สารเคมีอยู่ในร่างกายมีสารพิษในร่างกายเพราะฉะนั้น
อ้าวฉะนั้น นี่เลยครับ
ซันแบรนด์
ซันแบรนด์ของเรานะ
นะคะ
ครับ
ครับเอาไปล้าง
ค่ะ
บริษัทสตาร์ซันไชน์ของเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้
ก่อน ครับ
สตาร์ซันไชน์ของเราอ่ะนำร่องเลยนะคะเรื่องของสุขภาพ
ครับ
สุขภาพหลังจากนั้นท่านจะทานอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ที่นานๆที่น่าจะแนะนำตัวไหนก่อนครับแนะนำเลดมอส
อืม ครับ
ขั้นแรก
เรดมอสนี่ก็ดูแลเรื่องสุขภาพนะครับ
ครับ
สายตา
สายตา
ตาระบบเลือด
นะครับ ระบบเลือดแล้วก็ไขมันอุดตันในเส้นเลือดเนี่ยช่วยได้ดีเลย
แล้วก็ นะคะพี่เบิร์ตเราจะบอกว่าเราเป็นเจ้าของเคสจะบอกเลยว่า
นะครับ อะฮะ
เคสของลุงพรมใช่ไหมคะ
ลุง
ทำไมฮะ
ใช่ค่ะ
พรมโคตรนาแก
เป็นไงฮะ เป็นยังไง
อา
คนนาแก
ครับเป็นยังไงฮะ
ครับ
เราจะบอกเลยว่า
ที่อยู่อำเภอเรนูนะครับหากท่านใดดูละครสั้นนะครับคนนั้นแหละครับคือ
โอ้โห สุดยอดเลย
รายแรกที่บอดมา 20 ปี
ฮะ
ทานเรดมอส
ฮะบอดมา 20 ปี
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ทานเลดมอสแล้ว
ได้รับเบี้ยยังชีพมา 6 ปี
ครับ
ครับ
แล้วตอนนี้
แล้วมาทานเรดมอสเข้าทานเรดมอสกล่องที่2
ใช่ก็คือว่าเป็น
กล่องที่ 2เองเหรอ
ครับ
เคสของพี่เบิร์ตนี่แหละ
ครับ
ครับ
เป็นคนส่งเรดมอสไปให้ทานกล่องแรกเลย
ใช่ครับ
ครับ
เดี๋ยวปุ้มเป็นคนไปสัมภาษณ์ด้วยปุ้มจะขออนุญาตเล่าให้ฟังว่า
นะฮะ
โอ้โห
คุณลุง
ลุงพรม
ลุงพรม
พรม
ค่ะ
นามสกุลโคตรนาแกนะคะ
ครับ
ครับ
ก็คือ
ใช่ค่ะ
ตาบอดมา 20 ปีนะคะ
ฮะ
แล้ว
รับเบี้ยยังชีพ
คุณหมอบอกว่าจอประสาทตาเสื่อมนะคะ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วทานเรดมอส 10 เม็ดเนี่ยเริ่มมองเห็น เงาตะคุ่มตะคุ่มนะคะคุณลุง
เออ
นะฮะ
พรมบอกนะคะแล้วหลังจากทานครบ 30 เม็ดคือ 1 กล่องเนี่ย
ครับ
มองเห็นท่าภรรยาลางๆแล้วพอทานครบ
ใช่ครับใช่ครับ
2 กล่อง
กล่องที่ 2
ไปนาได้
ไปนาได้เอง
หลังจากรับเบี้ยยังชีพมาแล้ว
ใช่ค่ะ
5 ปี
เออ
มีบัตรสมุดคนพิการด้วย
โอ้
ครับ
สร้างความประทับใจแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า
โอ้
ครับ
แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับคนละแวกนั้น มากเลย
เอาละครับท่านผู้ชมครับนะฮะจริงๆแล้วเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับพวกเราเนี่ยมันอัศจรรย์กันหลากหลายมีเยอะมีหลายเคสเลยนะครับอยากจะบอกว่าถ้ามาอยู่กับสตาร์ซันชัยของเราจะเกิดสิ่งมหัศจรรย์มากมายเอาละครับท่านผู้ชมนะครับนี่คือธุรกิจสวยงามกับสตาร์ซันชัยของเราโดยทีมงาน
นะคะ ใช่ ใช่ค่ะ ตาสัญชัยค่ะ ปุ้มนำรวยช่วย
ปุ้มนำรวยช่วยกัน
ช่วยกัน
กันทำ
ทำครับ
ทำ
กับรายการ
รวยได้รวยดี
รวยได้รวยดี
คู่
คู่ซี
ซี
ซี้
คู่
คู่
คู่รวย
รวย
รวย
นะครับติดตามได้ทางช่องปิ๊งทีวีแห่งนี้นะครับแล้วก็รายการของเรานั้นบอกแล้วว่าอยากให้ทุกท่านนั้นได้ปลดหนี้ปลดสินสักทีหนึ่งอย่าลืมนะครับ
พิงชาแนลค่ะ ค่ะแล้วก็ยังเพิ่มอีกช่อง Hero Channel ในช่วงของตี 4แล้วก็1 ทุ่มด้วยนะคะ
ครับผมอ่ะก็มีโอกาสได้ชมมันทั้งสองช่องคือปิ๊ง61และ
ค่ะ Hero Channel
ฮีโร่ช่อง 131นะครับสำหรับ PSI นะครับสำหรับวันนี้รายการรวยได้รวยดีคู่ซี้คู่รวยก็หมดเวลาลงแล้วนะครับต้องขอขอบคุณแขกทั้งสองด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับที่มีโอกาสได้มาบอกสิ่งดีๆให้กับท่านผู้ชมนะครับในการตัดสินใจที่จะมาอยู่กับสตาร์ซันชัยของเราสำหรับวันนี้ผมนกแลบางระจัน
ค่ะ
ปุ้มวีรยดาค่ะ
พร้อมด้วย
ผมสันเพชรธรรมประเสริฐครับ
การทำพ่อประเสริฐค่ะ
ครับผมนะครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับและติดตามได้ทางช่องปิ๊งและฮีโร่นะครับเป็นประจำทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ